ท่ามกลางกระแสนะครับที่ทัวร์เนี่ยไปลงที่สวอย่างหนักเลยนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่ามีกี่ขบวนเนี่ยก็ลงที่สวนะครับก็พยายามกดดันให้สวเนี่ยโหวตตามเจตจำนงของประชาชนนะครับนั่นก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีจำนวนมากที่สุดนั่นก็คือพรรคก้าวไกลครับอย่างไรก็ตามครับ นอกจากรถทัวร์เนี่ยจะไปลงที่สวแล้วนะครับก็ยังมาจอดแวะที่พรรคเพื่อไทยด้วยนะครับโดยที่มาจอดแวะเป็นระยะระยะนะครับกล่าวหาพรรคเพื่อไทยต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลแข่งการไปฮั้วกับตรงนู้นตรงนี้แอบไปฮั้วกับสวต่างๆนานานะครับขนาดเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ออกจดหมายชี้แจงออกมาแล้วว่าเขาเคารพเสียงเคารพกติกานะครับแล้วก็ยึดหลักทางประชาธิปไตยว่าให้พรรคที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลทางเพื่อไทยเองเนี่ยเขาก็มีมติออกมาชัดเจนนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ ไปโจมตีพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็อยากให้เชื่อมั่นในระบอบของประชาธิปไตยโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยซึ่งยึดถือระบอบประชาธิปไตยมานานนะครับก็ ไม่อยากให้ เป็นสนามอารมณ์นะครับกับพรรคเพื่อไทยสงสารพรรคครับ